ยำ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 
น่ารัก
ยำยำยำไอศครีมอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยไหนขอดูคลิปที่เรา ไปใช้ชีวิตสีฟ้าหน่อยดีกว่าโอ้ ยอดวิวดีเวอร์ถ้างั้นเราจะมาใช้ชีวิตสีเขียวเพราะว่าไอศครีมที่เรากินคือสีเขียว ไปแต่งตัวดีกว่า แต่งตัวที่หน้าร้านนี่แหละ เคนครับมาเร็ว
ก็จริงตัวนี้ก็ได้นะ
โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ น้องเคนบังนัดอะ เราเป็นเสื้อนี้แล้วกันวันนี้เราจะมาตีมกบนะ แล้วก็เป็นกางเกง น้องเคนบอกเอาเสื้อใช่ไหม
เจอเสื้อเตะๆเหมือนกัน
เอาเท่ๆอันนี้ได้หรือเปล่าน้องเคนให้นัดแบบนี้ได้หรือเปล่าเป็นสีเขียวอยู่
ได้
โอเคครับแล้วน้องเคนต้องเอากางเกงที่มันเป็นสีเขียวด้วยนะนัดให้น้องเคนเอาเสื้ออันนั้นได้นะ เราจะไม่เปลี่ยนสีผมเพราะสีผมก็คือสีประจำของเรา ไหนขอดูสินะ
กางเกงเท่มากอ่ะเนี่ยนอนนั่นเลย
เท่ครับเอาอันนั้นละกัน นี่ไงตีมกบน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะ อันนี้ก็ต้องเลือกดีๆเพราะไม่ดีเดี๋ยวเราก็จะไม่สวยไม่ใช่ก็ใช่เลย หาหาหาแล้วก็หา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 แล้วก็หาหาหา ว้าว นี่ไงเจอแล้ว เสื้อสแวนแวนโกะเลย
กระเป๋า
นี่ไงน่ารัก เป็นตีมกบเห็นไหมบอกแล้วอะไรนะ น้องเคนบอกไหนกระเป๋า กระเป๋าก็อยู่ในตีมกระเป๋าไง เราต้องพิมพ์คำว่า green นะ
เนี่ยตัวนี้นี่
สีเขียว
เป็นทีวีเลย
น้องเคนบอกว่าน้องเคนอยากเป็นอะไรนะ
ทีวีนะ
น้องเคนอยากเป็นทีวี
ตีไหม
อุ้ยน่ารัก
ตีไหม
ก็ได้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีเขียว
แต่ว่าตามันเป็นสีเขียวอ่ะ
นัดเจอดาบด้วย
เพราะนั้นนั่นคือขอดาบไปด้วย
พอนัดพิมพ์ว่าสีเขียวมีดาบบอกว่าสีเขียวอยู่นะ
ได้พี่ไม่ได้กันแต่ว่าดาบเนี่ย
น้องเคนบอกให้เราพิมพ์ให้ โอเคเดี๋ยวนะอุ้ยนี่ไงมีปีกด้วยนะแล้วก็มีดาบ
เฮ้ยดาบมี
อันนี้ดีไหม
ดาบอู้จะตาย
โอเคนะเมื่อตะกี้เราก็ไปเลือกดาบและก็พิมพ์สีเขียวให้น้องเคนนะ อันนี้เราขอไม่ใส่ได้เปล่านะ
หน้าจอทีวีแบบนี้
น้องเคนก็กดออกสิ
ไม่ใช่แค่อยากเอาหน้าจอทีวี
เดี๋ยวเราเอาออกให้ไหม โอเค อันนี้ไม่ค่อยมีสีเขียวก็ไม่เอาค่ะ อันนี้จริงๆก็พิมพ์ได้อยู่นะพิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็พิมพ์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 สีเขียวนะ โอ้สีเขียวเต็มเลย มีตัวดีหรือเปล่าตัวดี มีตัวเอแต่ไม่มีตัวดีงั้นเหรอ ตัวดี ขอตัวดี ขอตัวดีตัวดีสั่งไหมตัวดีฉันอยากได้ตัวดีตัวดี ขอตัวดีขอตัวดีตัวดีโอ้ยเจอแล้วอุ้ยฉันเจอแล้วเป็นดีโอ้ย โอเคอันนี้เราไม่ไหวชอบมาก น้องเคนอยู่ตรงไหน โอเค เอาสีไหน มีทำไง อันนี้ครับ นี่ไงน้องโอเค แล้วต่อน้อง
นี่เป็นของสีเขียวเนี่ยของสีเขียวนะจับเจอ สีเขียวอย่างนี้มาแล้วนี่
เอามีกิ้งก่า
นะตีมากันได้กบที่นี่
โอเคก็เหมือนเรานี่นะโอเคน้องเคนของน้าสวยหรือเปล่า
สวยจะเป็นแอปฟ้าหมดเลยอะ
น้องเคนเดี๋ยวเราให้น้องเคนแต่งตัวเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวก็ไปเจอกันตอนที่น้องเคนแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะโอเคนะคะพวกเราก็แต่งตัวสีเขียวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปหาของสิเราจะไปแต่งไม่ใช่ จะไปสร้างบ้าน โอเค
เป็นอะไรอย่าง
เอารถจักรยานนะ จักรยานจักรยานจักรใจเอ้ย
ยันแล้วกัน
เดี๋ยวเอาเป็นสีเขียวกันก่อนนะเปลี่ยนสีเป็นไหม
ให้เป็นเอาสิ สีเขียว
น้องเคนเปลี่ยนสีเป็นไหม
เรียนนี่มันเดินไม่ได้แบบนี้เลย
เปลี่ยนสีกดปุ่มนี้นะเปลี่ยนได้จริงด้วย โอ้น้องเคนกดผิดนี่ จักรยานเป็นสีเขียวนะคะ
นี่
โอเคเราก็เปลี่ยนธีมในเกมนะคะให้เป็นธรรมชาติธรรมใจ
นะ มานี่ จะไปก่อน
เคมาแล้วนะคะทุกคน เอาจักรยานลงกดกากบาท
นี่เหรอ
นะครับ โอเคเราจะมาสร้างบ้านนะคะ
เก็บข้าวยากก่อนทำไม
เราสร้างไปแล้วอะ
แน่
เอาเป็นธีมบ้านเป็นเอาเป็นสระว่ายน้ำไหมครับ
เอา
โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างแบบสระว่ายน้ำหรือเราพ้นมาแล้วนี่ไง
มันแต่มันแต่เลยนะ
ชึบ
โอ้ยเนี่ย
มันจะเป็นแบบว่าถ้าเราเปลี่ยนสี
แต่มันลงรูได้ก่อนเนาะเนี่ย
มันไม่มีน้ำก่อนไงเรายังสร้างไม่เสร็จแต่เดี๋ยวก็มีน้ำ
เนี่ย
น้องเคนชอบสระว่ายน้ำนะ
น้าก่อนนี่เหรอ
อะไรนะ
จะกินเรื่องหนูนะแต่กินเรื่องหนูนะ
เออครับครับโอ้ยให้นะขี่หลังด้วย อ๋อโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปหาเดี๋ยวน้องเคนครับเราไปหาของสีเขียวกัน
เอ้ยสีเขียวสีเขียวแต่ไม่มีเกียงด้วยเกียงก็เป็นสีเขียว
นะไม่ใช่สีเขียวนั่นคือสีแดงนะ
อันนี้นะเนี่ยแหละในกิ่งหัวจะมีสีเขียวด้วย
อ๋อครับ
โอ้ที่น้ำมันต่อเล่นแบบก่อน
ไปดูด้านบนดีกว่าโอ้ my god สีเขียวเต็มบ้านเลย
ไงอ่ะ มีกี่ว้าว
น้องเคนครับเราไปหาของสีเขียวที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตกันดีกว่าไหม
อันนี้กัน แกมีน้ำ
น้องเคนครับ
ไปด้วยไปด้วย
เอาจักรยานมาจักรยาน
ก็เพื่อนมาเขียวอยู่แล้ว
สีขาวอะ
นี่เหรอเร็ว
โอเค
ไป
let's go โอเคถึงเรียบร้อยแล้วน้องเคนอยู่ในร้านแล้วนะคะน้องเคนคะมีอะไรที่มันมีสีเขียวหรือเปล่า
แค่ไหน เปิ้ล
ครับเดี๋ยวเก็บต้นเราเดี๋ยวมีอย่างเยอะหรือเปล่า โอเคไม่มีอะไร
เปิ้ลตรงนั้น
มีแอปเปิลก็สุขใจได้ เราได้แอปเปิลมาแล้วงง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 โอเคทุกคนยำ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 
เราจะได้กันเจอลูกโป่ง
ลูกโป่งมันไม่ได้เป็นสีเขียวตลอดนะ
เนี่ย
โอ้สีเขียวอุ้ย my god ทุกคนเราก็ได้สีเขียวมาแล้วโอเคน้องเคนเราก็กลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
เก็บก่อนนี่เพื่ออะไรได้
งำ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 
นี่เอา
ถึงบ้านแล้ว
เยอะค่ะโอ้ยแต่มันสีลุงนะแบบสีฟ้าเลยสีลุง
เลิกถึงบ้านแล้ว จะเรามีสีฟ้าครับ โอเค เราไปนอนกันดีกว่าน้องเคนนอนชั้นล่างอยู่ชั้นบนเป็นเตียงของฉัน
แต่มีสีเขียวด้วย
โอ้น้องเคนนอนเตียงนั้นก็ได้นะ
มันไม่นอนหลัง
อ๋อเขายังไม่เป็น roommate กันเลยอ่ะ
เออว่าฉันสีเขียวกับเราอ่ะ
เออนอนสีเขียวเอง
เออนอนเองฉันนอนได้ละ
นอนสีนี้แล้วกัน
กาแฟ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไล
กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายนะ จุ๊บมั่ว